เขาคือหนุ่มซื่อธรรมดาที่แค่เผลอใจให้กับนางในฝัน แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวที่ตามมาจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ในบ้านที่ดูเหมือนสวรรค์กลับซ่อนความลับน่าสะพรึงที่ทำให้เขาต้องติดกับดัก เมื่อนางในฝันกลายเป็นเจ้าสาวผู้ครอบครองหัวใจ และชีวิตของเขาแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่า ความรัก และความจริงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะความสยอง และความลับจะถูกเปิดเผยทีละนิด คุณกล้าตามดูจนจบไหม หนุ่มซื่อโดนนางในฝันจับทำสามีแบบไม่ทันตั้งตัวสปอยหนัง เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดา ไม่หล่อ ไม่รวย แต่มีรอยยิ้มจริงใจที่ใครเห็นก็ต้องเผลอมองซ้ำ เขาชอบนั่งดื่มกาแฟในร้านเดิมทุกเช้า ตรงโต๊ะริมหน้าต่างที่แสงแดดส่องกระทบใบหน้า มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น และทำให้เขาได้เจอเธอ หญิงสาวแปลกหน้าในชุดเดรสสีขาว ผมยาวสลวย กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกมะลิ เธอยิ้มให้เขา ครั้งหนึ่ง สองครั้ง จนกลายเป็นทุกวัน เขาเริ่มนับวันรอ รอรอยยิ้มจากเธอ รอเสียงทักทายเบาๆตอนเธอเดินผ่าน วันหนึ่ง เธอเดินเข้ามาหา วางแก้วกาแฟตรงหน้าเขา แล้วพูดว่า ฉันชอบคุณนะ หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนเสียงกลองในอก มือสั่น ปากแห้ง เขาไม่รู้จะตอบว่าอะไร เธอหัวเราะ แล้วพูดต่อว่า งั้นไปบ้านฉันไหม เขาอึกอัก แต่ก็ตอบตกลง บ้านของเธออยู่ในตรอกเล็ก ฮ่าฮะ เงียบ เย็น ประตูไม้สีดำดูเหมือนเพิ่งทาสี แต่กลิ่นสีผสมกับกลิ่นบางอย่างที่เขานึกไม่ออก พอเดินเข้าไป บ้านสะอาดจนน่าประหลาด ทุกอย่างดูเรียงเป็นระเบียบ ราวกับไม่มีใครใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นั่งก่อนหน้าเธอพูดพลางยิ้ม เขานั่งลงบนโซฟา ที่นุ่มเกินกว่าปกติ เหมือนมันดูดร่างเขาให้จมลึกลงไป เธอหายเข้าไปในห้องครัว เสียงช้อนกระทบแก้วดังเบา ฮ่าฮะ แต่นานเกินไป เขาลุกขึ้น เดินสำรวจบ้านเงียบ ฮ่าฮะ มีกรอบรูปเต็มผนัง ทุกรูปคือตัวเขา ตั้งแต่เขายังเด็ก จนถึงเมื่อวานที่เขานั่งกินกาแฟ เขาไม่เคยถ่ายรูปเหล่านั้น ไม่เคยรู้ว่ามีใครตามเขา คุณเห็นแล้วสินะ เสียงเธออยู่ด้านหลัง เขาหันขวับ เธอถือถาดขนม แต่ดวงตาเยือกเย็น ฉันเฝ้าคุณมานานแล้ว นานพอที่จะรู้ว่าไม่มีใครเหมาะจะเป็นสามีฉันเท่าคุณ เขาถอยหลัง แต่ขาก้าวไม่ออก ร่างกายหนัก หัวหมุน เหมือนห้องทั้งห้องกำลังเอียง เขามองแก้วน้ำที่เธอให้ดื่ม กลิ่นบางอย่างที่เขาเพิ่งนึกออก คือยานอนหลับ เธอเดินเข้ามาไกล มือข้างหนึ่งถือกุญแจมือ อีกข้างถือกรอบรูปของเขาในชุดเจ้าบ่าว ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตแต่งงานของเรา เสียงเธอแผ่วเบา แต่ชัดเจน ดวงตาของเธอเป็นประกายบ้าคลั่ง ก่อนที่เขาจะหมดสติ เขาเห็นกำแพงด้านหลังเธอ ที่เต็มไปด้วยชื่อผู้ชายอีกหลายคน ขีดฆ่าทับด้วยหมึกสีแดง เลือดหรือหมึก เขาไม่แน่ใจ แต่ชื่อของเขา เพิ่งถูกเขียนลงไป กลิ่นเลือดจางๆลอยมาตามอากาศ เขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นจริง หรือเพียงแค่สมองเขาเริ่มหลอน เปลือกตาหนัก หัวใจเต้นช้าลง เสียงรอบข้างเริ่มกลืนหาย เหลือเพียงเสียงหัวเราะแหบพราของผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าเป็นนางในฝัน เธอเดินวนรอบตัวเขา เสียงส้นสูงกระทบพื้นไม้ จังหวะสม่ำเสมอราวกับนับถอยหลังสู่ความตาย คนอื่นๆก็เคยคิดว่าจะหนีเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็อยู่กับฉันตลอดไป เธอหยิบบางอย่างจากลิ้นชัก กล่องไม้เล็ก ฮ่าฮะ เปิดออกช้า ฮ่าฮะ ข้างในคือฟัน เรียงเป็นแถว ขาว และเปื้อนเลือดแห้ง ฮ่าฮะ ฟันซี่สุดท้ายของเขาหล่นออกมาเองตอนตาย เขาพยายามลุก แต่แขนขาไร้เรี่ยวแรง เหมือนกลายเป็นตุ๊กตาผ้า เธอคุกเข่าลงข้าง ฮ่าฮะ เอานิ้วแตะใบหน้าเขา ลูบไปตามกรอบหน้าอย่างแผ่วเบา เหมือนสัมผัสสิ่งของล้ำค่า อย่ากลัวเลยนะที่รัก พรุ่งนี้เราจะมีงานแต่ง เธอยิ้มกว้าง แต่อะไรบางอย่างในแววตานั้นบิดเบี้ยว เหมือนเด็กหญิงในร่างผู้ใหญ่ ที่ไม่เคยได้รับความรัก และพร้อมจะครอบครองมันไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เธอหันไป หยิบผ้าคลุมหน้าสีขาวจากตู้ สะอาด เรียบ และมีกลิ่นอับของสิ่งเก่าที่ไม่เคยถูกซัก มันเคยเป็นของแม่ฉัน เธอใช้มันในวันแต่งงานก่อนจะโดนพ่อฉันหักคอตาย เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิม ก้องในหัว เหมือนอยู่ในโบสถ์ร้างกลางพายุ เขากรีดร้องในใจ แต่เสียงไม่ออก ลำคอชา น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาเพิ่งเข้าใจ ว่านี่ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นกับดัก กับดักที่เขาเดินเข้ามาเอง ด้วยรอยยิ้มของเธอ ด้วยสายตาของเธอ ด้วยความเหงาในใจของเขาเอง แสงสุดท้ายที่เขาเห็น คือชุดเจ้าบ่าวที่แขวนอยู่บนกำแพง มีคราบเลือดเก่าตรงปกคอเสื้อ และป้ายชื่อที่เย็บไว้ มันไม่ใช่ชื่อเขา แต่เป็นชื่อของเหยื่อคนก่อนหน้า เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กติ๊กอย่างเชื่องช้า ราวกับเวลาในบ้านหลังนี้เดินไม่เหมือนโลกภายนอก เขานอนนิ่ง แต่สติเริ่มกลับมาเล็กน้อย นิ้วขยับได้ แต่อ่อนแรงราวกับหมดเลือดไปครึ่งร่าง เธอหายไปจากห้องชั่วครู่ เสียงร้องเพลงเบาๆลอยมาจากอีกห้อง เป็นเพลงกล่อมเด็ก ท่วงทำนองแปลก ฮ่าฮะ เศร้า และเยือกเย็น เขาพยายามลุก โซฟายังนุ่มจนน่าขยะแขยง เหมือนมีบางอย่างใต้เบาะที่เคลื่อนไหวเบา ฮ่าฮะ หรือเขาแค่จินตนาการ เมื่อเขาผลักตัวเองขึ้น สายตาเหลือบเห็นประตูหลังบ้าน แต่ถูกล็อกด้วยกุญแจเก่า ฮ่าฮะ พร้อมป้ายเขียนว่าห้องสำหรับเจ้าบ่าวเท่านั้น มือเขาสั่น แต่ควานหาอะไรบางอย่างรอบตัว จนพบกรรไกรเล่มเล็ก ซ่อนอยู่ใต้หมอนโซฟา สนิมขึ้นบ้างแล้ว แต่ยังพอใช้ได้ เขาหายใจเข้าลึก กัดฟัน แล้วเริ่มตัดเชือกที่มัดข้อมือไว้แน่น ทุกวินาทีเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ เขาตัดเชือกขาดพอดีกับเสียงเปิดประตู เธอยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดเจ้าสาวสีขาว หน้าตาเปื้อนยิ้ม ถือมีดปอกผลไม้ในมือขวา และแหวนทองที่เหมือนจะหลอมมาจากนิ้วของใครบางคนในมือซ้าย เธอกระซิบเบา ฮ่าฮะ เจ้าสาวมาแล้ว เจ้าบ่าวยังหนีไม่ได้ เขาปาเบาะใส่เธอ แล้ววิ่งสุดแรง ขาข้างหนึ่งยังอ่อน แต่เขาไม่หยุด ประตูหน้าถูกล็อกจากด้านนอก เขาหันไปคว้ากรอบรูปบนผนัง กระแทกใส่กระจก เสียงแตกดังลั่น เศษกระจกบาดมือ เลือดไหลไม่หยุด แต่เขาก็ไม่สนใจ เขาฝ่าออกไปทางหน้าต่าง เสียงกรีดร้องของเธอดังตามหลัง เสียงวิ่งกระแทกพื้นไม้ แรงและถี่ ข้างนอกเป็นตรอกแคบ มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟเก่า หมอกปกคลุมทั่วบริเวณ เงามืดไหววูบตามซอกตึก เขาวิ่ง ล้ม แล้วลุก เสียงหัวเราะของเธอตามมาไม่ขาดสาย เขาหันกลับไปมอง เธอยืนอยู่ที่ประตู เลือดเปื้อนชายกระโปรง ถือกรอบรูปของเขาแน่น แล้วตะโกนว่า เธอจะกลับมา ฉันรู้ว่าเธอจะกลับมา เสียงนั้นไม่ใช่แค่บา แต่มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ มั่นใจว่าทุกคนที่เคยหนีล้วนต้องกลับมาในที่สุด และเมื่อเขาหันหลังวิ่งอีกครั้ง เขาก็เริ่มสงสัย ว่าสิ่งที่เธอพูด อาจเป็นความจริง ลมหายใจเขาหนักขึ้น เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดังก้องในหู แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของเขา หรือของเธอที่ยังตามมาไม่หยุด เขาวิ่งจนหลุดออกจากตรอก แต่กลับพบว่า ถนนรอบตัวเงียบราวกับไม่มีผู้คน ไฟธนานกระพริบ บ้านสองข้างทางมืดสนิท ไม่มีรถ ไม่มีเสียง ไม่มีใคร เขาหยุด หันมองข้างหลังอีกครั้ง เธอหายไป ราวกับละลายกลืนเข้าไปในเงามืด แต่ในมือนั้น ยังถือกรอบรูปของเขา แสงสะท้อนจากกระจกแตกร้าววาบเข้าตาเขาก่อนทุกอย่างจะมืดลงอีกครั้ง เขารู้สึกตัวอีกที อยู่ในห้องที่ไม่คุ้นเคย แสงไฟสีส้มสลัว กลิ่นกำยานฉุนจมูก ข้อมือเขาถูกมัดไว้แน่นกว่าเดิม ครั้งนี้ไม่มีโซฟานุ่ม ไม่มีแสงแดดลอดหน้าต่าง มีเพียงกำแพงสีแดงคล้ำ และเสียงกระซิบ เสียงนั้นอยู่ในหัวเขา แต่ก็ดังเหมือนอยู่ข้างหู เห็นไหม เธอกลับมาแล้ว เสียงเธอ อ่อนหวาน แต่แฝงความบิดเบี้ยวเหมือนเดิม เขาพยายามดิ้น แต่มือถูกล็อกด้วยโซ่ เท้าโดนล่ามกับเตียงเหล็ก ขยับแทบไม่ได้ ประตูเปิดออกช้า ฮ่าฮะ เธอเดินเข้ามา ในมือมีสมุดเล่มหนา เธอเปิดให้เขาดู ในนั้น เต็มไปด้วยรายชื่อ รูปถ่าย เส้นผม และเศษกระดูกเล็ก ฮ่าฮะ เขาเห็นรูปของตัวเอง ติดอยู่หน้าสุด มีหมายเหตุเขียนว่า สามีคนสุดท้าย ถ้าไม่ทรยศ เธอนั่งลงข้างเตียง เอื้อมมือมาลูบเส้นผมเขา เบา ช้า และแน่นเกินกว่าจะเป็นเพียงการสัมผัสธรรมดา ฉันให้อิสระเธอแล้ว แต่เธอก็เลือกจะกลับมาเอง เธอกระซิบใกล้หู เขาหันหน้าหนี แต่น้ำตากลับไหล เขาไม่เคยกลับมา เขาหนีออกมาได้ เขาจำได้ แต่ตอนนี้ เขาไม่แน่ใจอีกแล้ว ว่าเขาเคยหนีได้จริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่เธอปลูกฝังไว้ในหัวเขาเอง เธอเปิดหน้าสมุดต่อไป รูปถ่ายขาวดำปรากฏขึ้น ใบหน้าของชายคนหนึ่ง ตาเบิกโพลง ปากอ้าค้าง เหมือนหยุดหายใจในขณะหวีดร้อง เขาคือคนแรก เธอกระซิบ เขาบอกว่าจะรักฉันตลอดไป แต่เขาโกหก ปลายนิ้วเธอแตะบนรูป ลากเบาๆเหมือนกำลังลูบแก้มคนในภาพ ก่อนจะหันกลับมาจ้องหน้าเขา แต่เธอไม่เหมือนเขาใช่ไหม เธอจะไม่โกหกฉันใช่ไหม ดวงตาเธอเริ่มสั่น แววคลั่งในแววตานั้นจางลงเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับมาเข้มข้นกว่าเดิม เขาไม่ตอบ ขากรรไกรเกร็ง กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอลุกขึ้น เดินไปที่มุมห้อง เปิดกล่องเหล็กสนิมขึ้นมาอย่างแผ่วเบา เสียงบานพับเสียดสีกัน แหลม เย็นเยียบ ในกล่อง มีมีดเล่มเล็ก กรรไกรผ่าตัด และเข็มกับด้ายสีแดง แม่เคยบอกว่า เธอพูดพลางหยิบเข็มขึ้น ถ้ากลัวคนที่เรารักจะหนี ก็แค่เย็บเขาไว้กับเรา เธอก้าวเข้ามาไกล ช้า ฮ่าฮะ แสงไฟสะท้อนปลายเข็มวาววับ เขาดิ้น แขนถูกดึงตึง โซ่เหล็กกระทบกันดัง กึก เธอนั่งลงข้างเตียง หัวเราะเบา ฮ่าฮะ น้ำเสียงหวานเหมือนบทกลอน แต่ถ้อยคำแฝงด้วยความบิดเบี้ยวที่เยือกเย็น เธอไม่ต้องกลัว ฉันจะเริ่มจากริมฝีปากก่อน เขากรีดร้อง เสียงแตกพร่า แต่ออกมาเพียงครึ่งคำ เพราะมือของเธอกดปากเขาไว้แน่น นิ้วเปื้อนกลิ่นเลือดแห้ง และกลิ่นเน่า ที่เหมือนฝังลึกอยู่ใต้ผิวหนัง เธอเอียงคอ จ้องตาเขาใกล้ ใบหน้าห่างกันเพียงไม่กี่นิ้ว เธอยิ้มได้ไหม เธอถามเบา ฮ่าฮะ แต่ก่อนที่เขาจะตอบ เข็มก็แทงเข้าเนื้อริมฝีปากของเขา เลือดซึม ไหลริน และความเจ็บปวดแล่นปราดขึ้นไปถึงขมับ เธอยิ้ม ยิ้มกว้างจนเห็นเหงือก ดีมากแบบนี้แหละสามีของฉัน เลือดอุ่นๆไหลลงคาง หยดลงบนผ้าปูเตียงสีขาว กลายเป็นรอยแดงฉาน เหมือนดอกไม้บานกลางนรก เขารู้สึกเหมือนเนื้อปากกำลังถูกดึง เข็มยังปักคาอยู่ แต่เธอกลับไม่หยุด มือเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนศิลปินที่กำลังแต่งงานชิ้นสุดท้ายของชีวิต อีกนิดเดียว เธอกระซิบ เดี๋ยวเธอก็ยิ้มได้ถาวร เสียงหัวเราะของเธอก้องในหัวเขา ไม่ใช่เสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เหมือนเสียงหลายเสียงซ้อนกัน เด็กผู้หญิง หญิงสาว แม่ ภรรยา คนที่แตกหัก และยังไม่เคยเยียวยา เขาเบนสายตาหนี เห็นภาพสะท้อนตัวเองจากกระจกเก่าในมุมห้อง ริมฝีปากเขาถูกเย็บครึ่งหนึ่ง ตาแดงกล่ำ ตัวสั่น เหมือนไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มร้องไห้ ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เพราะเขาไม่แน่ใจว่า ต่อจากนี้เขาจะเป็นใคร เธอหยุดมือ เอียงคอเล็กน้อย เหมือนฟังเสียงบางอย่าง จากนั้นเธอลุกขึ้น เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า เธอกดเปิดคลิป เสียงดังขึ้นทันที ขอบคุณที่รับบทเป็นเหยื่อในงานศิลปะของฉัน คุณเป็นคนที่ 23 แล้ว แต่รอยยิ้มของคุณจะพิเศษที่สุด เป็นเสียงของเธอเอง แต่ในคลิปนั้น เธอสวมหน้ากาก และในมือ คือกล้องวิดีโอ เขาเริ่มเข้าใจ ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่การแต่งงาน ไม่ใช่การครอบครอง แต่มันคือการแสดง และเขา คือตัวละคร ที่ไม่มีบทพูด ไม่มีทางหนี และไม่มีวันจบ เสียงคลิปยังคงเล่นต่อ ภาพสั่นไหว เหมือนถ่ายจากมือเปล่า เห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งกำลังร้องไห้ ถูกมัดนอนอยู่บนเตียงเดียวกับเขา บนผนังด้านหลัง มีคำว่า Husband No 17 เขียนไว้ด้วยเลือดแห้งกรัง กล้องค่อยๆสูงเข้าใกล้ ก่อนภาพจะตัด และกลายเป็นเสียงหัวเราะของเธอ หัวเราะแบบเดิม เสียงนั้นไม่มีจังหวะ ไม่มีท่วงทำนอง เหมือนคนไม่รู้จักคำว่า กลัว เธอกดปิดคลิป หันกลับมาหาเขา ดวงตาเป็นประกายเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ เธอดูดีมากเลยนะเวลาร้องไห้ เธอพูด พร้อมเอามือปาดเลือดที่ไหลจากปากเขา แล้วดูดปลายนิ้วตัวเองช้า ฮ่าฮะ กลิ่นเลือดในห้องเริ่มเข้มขึ้น แสบจมูก ขมในลำคอ และหนาวสั่นไปถึงกระดูก เธอหันไปหยิบกล้องวิดีโอ ตั้งไว้บนขาตั้ง หันหน้ามาที่เขา ปรับเลนส์ให้เข้ากรอบ ฉันจะบันทึกความทรงจำของเราไว้ตลอดไป เธอยิ้ม กดปุ่มอัด แล้วหยิบมีดเล่มเดิมจากกล่อง เขากระตุกโซ่ พยายามขยับ เสียงเหล็กเสียดกันดังสนั่น แต่ไร้ผล เธอเดินเข้ามาใกล้ มีดเล่มนั้นเย็นเฉียบ เมื่อเธอวางมันบนหน้าอกเขา ลากปลายแหลมไปตามแนวกระดูกซี่โครง ช้า นุ่ม ราวกับกำลังเขียนอะไรบางอย่างลงบนเนื้อสด ตอนเด็กๆฉันชอบวาดรูปบนตัวตุ๊กตา แต่ตอนนี้เธอคือตุ๊กตาที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขากรีดร้อง เสียงดัง แต่ไม่มีใครได้ยิน เธอเอียงหัว ชื่นชมผลงานของตัวเอง ก่อนจะหยิบเข็มเย็บแผลขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมด้ายเส้นใหม่ที่เป็นสีดำ เธอเริ่มเย็บ จากอกขวา ลากยาวไปถึงหน้าท้อง ทุกครั้งที่เข็มจม เลือดพุ่งขึ้นเล็กน้อย เธอก็หัวเราะเบาๆเหมือนเด็กกำลังปักผ้า แสงไฟในห้องกระพริบ เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ กล้องยังอัดอยู่ เสียงยังเดินต่อ และเขากำลังค่อยๆหายไปจากตัวตนเดิมทีละเสี้ยว ทีละฝีเข็ม ทีละหยดเลือด ทีละความทรงจำ จนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า เขาเคยเป็นใคร และเคยมีชีวิตมาก่อนหรือไม่ ความรู้สึกเย็นเฉียบแผ่ซ่านจากแผลเย็บ ลามขึ้นไปถึงกลางอก หัวใจเขาเต้นช้าลง แต่เสียงกล้องที่กำลังบันทึก กลับดังชัดขึ้นทุกวินาที เสียงติ๊กติ๊กของเวลา ราวกับนับถอยหลังสู่อะไรบางอย่าง ที่ไม่อาจย้อนกลับ เธอยังนั่งอยู่ข้างเตียง ยิ้มไม่หุบ เหมือนกำลังวาดภาพในหัว ถึงสิ่งที่เธอจะทำกับเขาเป็นลำดับต่อไป บนผนัง เงาของเธอสะท้อนเป็นรูปร่างบิดเบี้ยว หัวโต ไหล่ลู่ แต่ยิ้มกว้าง จนแทบทะลุกรอบร่างมนุษย์ เขากัดฟัน พยายามไม่สลบ พยายามรักษาสติ แม้ข้างในจะแตกละเอียดเหมือนกระจกที่ถูกทุบ เธอลุกขึ้น หมุนตัวช้าๆเหมือนกำลังเต้นรำ ผมเธอสยาย ปลายผ้าชุดเจ้าสาวลากไปตามพื้น มีรอยเลือดเป็นเส้นตามทางที่เธอเดินผ่าน พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปเจอแขก เธอพูดเบา ฮ่าฮะ ทุกคนรออยู่แล้ว เขาขมวดคิ้ว แขกอะไร ในบ้านที่ไม่มีใคร ในโลกที่เงียบงันราวกับตัดขาดจากความเป็นจริง เธอเปิดม่านดำในมุมห้อง เบื้องหลังคือประตูไม้บานหนึ่ง เก่า ผุ มีคราบสีน้ำตาลเข้มซึมออกมาตามขอบ เธอหยิบกุญแจจากสร้อยคอ ไขช้า ฮ่าฮะ เสียงกลอนดัง กึก กลิ่นเหม็นเปรี้ยวพุ่งออกมาทันที กลิ่นเหมือนซาก กลิ่นเหมือนความทรงจำเน่าเสีย เธอพาเขาไป ลากเตียงเหล็กที่เขานอนอยู่ โซ่ยังล่าม เขายังดิ้น แต่แรงเธอกลับมหาศาล ประตูเปิดออกเต็มที่ เขามองเข้าไป ภายในห้องนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงไฟแดงดวงเดียวบนเพดาน กระพริบช้า ฮ่าฮะ เหมือนแสงไฟฉุกเฉินในโรงพยาบาลร้าง และเมื่อสายตาเขาปรับกับความมืดได้ เขาก็เห็นแขก ร่างของผู้ชายหลายคน นั่งเรียงเป็นแถว สวมชุดเจ้าบ่าว ใบหน้าซีด บางคนยังลืมตา บางคนปิด บางคนเย็บตาไว้สนิทด้วยด้ายสีแดง แต่ทุกคนกำลังยิ้ม ยิ้มด้วยปากที่ถูกเย็บ ยิ้มด้วยใบหน้าที่ไม่มีชีวิต เธอก้มลงกระซิบข้างหูเขาอีกครั้ง ดูสิ พวกเขาอยู่กับฉันตลอดไป เธอก็จะอยู่ที่นี่เหมือนกัน เสียงกล้องวิดีโอหลังห้อง ยังคงอัดอยู่ เหมือนเธอกำลังถ่ายทำพิธีกรรม ที่เธอสร้างขึ้นเอง และไม่มีใครหยุดได้อีกแล้ว เสียงกล้องยังคงอัด บันทึกทุกลมหายใจ ทุกหยดเลือด และทุกคำพูดของผู้หญิงที่ทั้งรักและทำลาย เธอยืนอยู่ตรงกลางห้อง ในชุดเจ้าสาวสีขาวเปื้อนเลือด เงยหน้ามองแสงไฟกระพริบบนเพดาน เหมือนกำลังรอเสียงปรบมือจากใครบางคนที่ไม่มีอยู่จริง เขานอนนิ่งบนเตียงเหล็ก ร่างสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ว่าเพราะเหตุใด เขาถึงต้องเป็นคนที่เธอเลือก เธอค่อยๆปิดประตูห้องเก็บแขก ลั่นกลอนแน่นหนา เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ก่อนจะเดินกลับมานั่งข้างเขา กุมมือเขาไว้แน่น น้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนคนรักที่กำลังพูดถึงอนาคต ฉันจะไม่ทำร้ายเธออีกนะ ถ้าเธออยู่กับฉันดีๆ เราจะมีชีวิตที่สวยงาม เธอเอนตัวลงข้างเขา วางศีรษะบนไหล่เขา เหมือนคู่รักที่เพิ่งผ่านงานแต่งมาเมื่อวาน กล้องยังคงถ่าย ไฟยังคงกระพริบ ห้องทั้งห้องเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจสองจังหวะ หนึ่ง เบา หนึ่ง แรง เขาหลับตาลง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะรู้ดีว่าไม่มีหนทางหนีอีกแล้ว ในที่แห่งนี้ ความรักคือพันธนาการ รอยยิ้มคือบาดแผล และคำว่าตลอดไป หมายถึง ไม่มีวันได้จากไปจริง ฮ่าฮะ เสียงกล้อง หยุดลงในที่สุด ไฟดับ ม่านปิด เรื่องราวของเขา กลายเป็นเพียงหนึ่งในบทใหม่ ในสมุดเล่มเดิมของเธอ ที่รอเพียงแค่ เจ้าบ่าวคนต่อไป